สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า <laughs> ตาชนบทมาแล้วนี่โชว์ดอกไม้หน่อย ยีตาเพิ่งขุดมาปลูกได้2 ปีนะนี่ออกดอกแล้วนี่ สวยไหม วันนี้ไม่ได้มาโชว์อะไรหรอกวันนี้ฝนตกเดี๋ยวตกแดดออกเกตะเลยไม่ได้ออกไปเก็บผลไม้นี่ยตาจะมาโชว์นิดนึงเก็บข้าวเมื่อกี้เพิ่งเก็บออกนี่ อันนี้ก็คือเชอรี่กวน เชอรี่กวนนะเพื่อนๆเนาะได้3 แผ่นแหว่งไปแล้วนิดนึง มันแห้งแล้วแหละเพื่อนๆมันแห้งแล้วแหละแต่ยายตาอยากพึ่งไว้ก่อนยังไม่ได้แกะ ถ้ายายตาจะทำอย่างอื่นยายตาก็จะแกะ จะเอากระดาษไปใส่ แต่ยายตาจะกวนเคอเรนดูเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อนยังไม่ว่างนี่เพื่อนๆยายตาแกะไปแล้วแต่ยายตาอยากเอาไว้ให้เพื่อนๆดูนี่ ดูเม็ด ราสเบอร์รี่เพื่อนๆราสเบอร์รี่ยายตายังไม่ชิมให้ดูนะ เดี๋ยวช่วงไหนที่ว่าเดี๋ยวว่าผลไม้หมดแล้วก็จะชิมของกวน <laughs> วางแผนไว้วางแผนไว้ นี่ หลังจากที่ยายตาทำ เชอรี่ยายตาก็มาทำกูดเบอรี่นี่กูดเบอรี่นี่ กูดเบอรี่ยังไม่แห้งดีเพื่อนๆยัง วานโดนฝนไปนิดนึงตากไว้ฝนตก <laughs> เลยไม่รู้ว่าฝนตกมันไม่ได้ยินเนาะอันนี้คือกูดเบอรี่นี่ ยังไม่แห้ง ไม่แน่พรุ่งนี้มะรืนนี้ยายตาจะพาเพื่อนๆไปเก็บ เคอเรนมากวนเนาะมันว่างแล้ว ตอนแรกเราก็จะใส่ถาดนี้ใช่ไหมเพราะมันจะมีน้ำเปียกๆเราจะใส่ถาดนี้ พอตากในถาดนี้วันหนึ่งยายตาก็จะลอกมาใส่ตะแกรงเนาะ ตะแกรงมันจะได้ข้างล่างมันจะได้ ลมพัดผ่านสะดวกเนาะได้3 แผ่นนี่ กูดเบอรี่เดี๋ยวยายตาจะทำอีกเนาะทำไปเรื่อยๆเลย ยายตาเก็บไปกินเองมั่ง ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆวันนี้ยายตาจะพาเพื่อนๆมา <laughs> เนี่ยโชว์ตรงนี้ไม่โชว์หรอกมันคนละเรื่องกัน <laughs> คนละเรื่องกัน <laughs> เอ้ยเอากล้องหลังอีกแล้วกล้องนี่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 เริ่มมาแล้วนี่นี่ นี่นี่นี่ ที่แฟนยายตาปีนขึ้น ไปตัด ปีนขึ้นไปตัดบอกว่าเลื่อยมันไม่คม โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย ที่ว่าเลื่อยมันไม่คมเพื่อนๆเลื่อยมันไม่คม ทีนี้แฟนยายตาเมื่อวานเมื่อเช้าไปหาหมอแกก็เลยเอาใบเลื่อยไปด้วย ว่าจะให้เขาตะไบให้ มันก็ไม่ไกลเนาะออกไปประมาณ 2-3 กิโลเมตรออกไปหาหมอฟัน ทีนี้ว่าจะให้เขาตะไบให้ <laughs> เพื่อนๆแฟนยายตาเอาไปถามเขาตะไบให้ ใบเลื่อยเนี่ยแฟนยายตาจะซื้อเกือบทุกปีเลยเพื่อนๆเพราะมันไม่คมแกก็ซื้อมันไม่คมแกก็ซื้อใบเฉพาะใบมันนะประมาณ200กว่าบาทเนาะ เฉพาะใบเลื่อยนี่ประมาณ200กว่าบาทเพื่อนๆประมาณ200กว่าบาททีนี้ ซื้อเกือบทุกปีทุกปีในตอน เมื่อวานแก เอาไป ว่าเอาไปให้จะให้เขาตะไบให้หน่อยไปถามเขา ใบเฉพาะใบใน200กว่าบาทนะ ไปถามเขาตะไบเท่าไหร่เพื่อนๆรู้ไหม1,000กว่าบาท30กว่ายูโร เนาะถ้าเราซื้อใบเลื่อยใหม่ก็6-7 ยูโรใบเลื่อย แต่ให้เขาตะไบให้30กว่ายูโร1,000กว่าบาทตะไบแฟนยายตาก็เลยถือกลับ เดี๋ยวแกไปทีหลังแกจะไปซื้อใหม่เพราะว่าที่ซื้อก็ในเมืองนุ่นออกไป ในอำเภอหรือในอะไรนะออกไปประมาณ10กว่ากิโลเมตรนะถ้าเราได้ไปก็จะไปซื้อใหม่ยายตาก็เลย นี่เดี๋ยวยายตาจะเอามาตะไบเองจะพาเพื่อนๆตะไบเอ้ยเรื่องอะไรจะให้ตะไบให้ตั้ง1,000กว่าบาททำเองดีกว่าเดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆทำเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ออกไปเก็บผลไม้ก็เลยถือโอกาส ยายตาว่าจะออกแล้วฝนตกดูแล้วนี่มันแดดออกแล้วนี่ยายตา รีบเก็บเข้ารีบเก็บออก <laughs> เนาะนี่ เดี๋ยวมาจะมาตะไบเลื่อยกัน เดี๋ยวอ้อยยายตาต้องเปลี่ยนกล้องแล้วไม่เปลี่ยนไม่ได้มองไม่เห็น <laughs> เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนกล้อง เพื่อน <laughs> ยายตาจะทำให้ดูนิดนึงไม่มีอะไรยากเกินความสามารถหรอกยายตาหรอกเพื่อนๆเอ้ยตั้ง1,000กว่าบาทเก็บเงินไว้ดีกว่า1,000กว่าบาท เรื่องอะไร จะไป เขาเรียกว่าอะไรนะจะไป ตะไบ ให้เขาตะไบให้1,000กว่าบาททูทูไทยไทย <laughs> ยายตาทูทูไทยไทยก็ได้เสียงดังหน่อยนะเสียงดังหน่อยนะ ยายตาแค่จะทำให้ดูเฉยๆ1,000กว่าบาท ยายตาก็ทำเป็น ต้อง ก่อนอื่นต้องดูด้วยนะไม่ใช่ตะไบทุกอันนะเพื่อนๆต้องตะไบอันหนึ่งข้ามอันหนึ่งตะไบอันหนึ่งข้ามอันหนึ่งถ้าคนเขารู้เขาก็รู้แล้วแหละแต่ยายตาก็ทำไปอย่างนั้นแหละ ต้องดูฟันมันด้วยนะไม่ใช่ว่าตะไบเอามั่วๆนะ <laughs> ดูฟันมันดูฟันมัน เทียบไปนิดหน่อย ตะไบอันหนึ่งข้ามอันหนึ่งนะเพื่อนๆ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่แต่เก็บผลไม้อย่างเดียวเป็นนะ ทำเป็น <laughs> ทำอันนี้ก็เป็น สมัยก่อนนะสมัยก่อน ได้คุยแล้วก็มัน เห็นยายตาบอกเพื่อนๆสมัยก่อนนะ สมัยก่อน มีตอนที่ยายตาขึ้น ที่ยายตาขึ้น ตัดต้นไม้นะ มีเพื่อนบางคนเขาก็เม้นมาถามว่าทำไมต้องทำเองอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ แฟนเขา เหมือนกับบางคนเขาก็ได้ ผัวรวยสามีรวยนะไม่ต้องทำอะไรเนาะ ก็ถามว่าทำไมต้องทำเองอะไรอย่างนี้ยายตาก็เคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะว่า แฟนยายตาไม่ได้บังคับให้ทำหรอกยายตาก็ทำเองเนาะเราทำเหมือนกับว่านี่ใช่ไหม1,000 กว่าบาทเสียดายตังค์เรามาทำเองเงินก็ประหยัดเข้ากระเป๋าเนาะเพื่อนๆเนาะ สามีภรรยากันเงินเขาก็เงินเรานั่นแหละเพื่อนๆเนาะ ว่าไหมล่ะ แฟนก็เคยบอกแล้วแฟนยายตาที่เคยเล่าให้ฟังว่าที่ตัดต้นไม้อะไรเงี้ยแฟนยายตาก็อายุมากแล้วมีเพื่อนรุ่นเดียวกันนะที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละเขาก็ไม่ใช้แล้วฟืนเขาใช้ไฟฟ้าเนาะเขาบอกไฟฟ้ามันสะดวกดี แค่เปิดสวิตช์มันก็ร้อนแล้วอันนี้หน้าหนาวต้องลุยหิมะไปเอาฟืนอะไรอย่างนี้ เขาก็เลยเล่า คุยกันกับแฟนยายตาแฟนยายตาก็เลยบอกว่า ใช่ไฟฟ้ามันสะดวกดีแต่มันแพงนะเงินมันแพงมันต้องใช้เงินมันแพง แต่คนนั้นก็บอกว่า ไฟฟ้านะมัน ไอ้นะถึงแพงมันก็สะดวกถึงแพงมันก็สะดวกใช่ไหมไฟฟ้า แต่แฟนนิตาว่าแพงแต่เขาก็เลยบอกว่า จริงมันแพงจริงแต่ว่า เงินนะถึงตายไปก็เอาไปไม่ได้คนนั้นนะเขาว่านะแฟนนิตาว่าไงรู้ไหมแฟนนิตาบอกว่า จริงเงินตายไปเอาไปไม่ได้ก็จริงแต่ว่าคนที่อยู่ด้านข้างหลังนี่นะถ้ามีเงินอยู่ในธนาคารไว้ให้นิดหน่อย คนที่อยู่ด้านหลังนี่ก็ดีใจว่าอย่างนี้นะแฟนนิตาว่าอย่างนี้นั่นแหละ เนาะ เราก็ทำเพื่อเรานั่นแหละใช่ไหมเพื่อนๆเนาะ ทำเพื่อเราที่อยู่ด้านหลังใครจะไปก่อนใครจะไปหลังไม่รู้เรื่องแบบนี้ไม่มีใครมองเห็นหรอกเนาะเพื่อนๆเนาะอนาคตในวันข้างหน้าไม่มีใครมองเห็นหรอก นั่นแหละ เนาะ นั่นแหละนั่นมัวแต่คุยเลยตะไบถึงไหนแล้วล่ะ ต้องดูขาวๆถึงไหน <laughs> มัวแต่คุยได้คุยแล้วก็เพลินเนาะ มีอะไรหรอกวันนี้เพื่อนๆเยตาม ว่าจะไปเก็บผลไม้พอดีผลไม้ไม่ได้เก็บก็เลย มาตะไบอันนี้ดีกว่า ถ้าเพื่อนๆมาทำงานด้วยคุยด้วยแต่เวลาเยตาตะไบไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ <laughs> ทีนี้คมกริบเลย <laughs> ไม่รู้จะคมจริงหรือเปล่านะ ยาวแค่ไหนแล้วเพื่อนๆวิดีโอ <laughs> แดดออกแล้วเพื่อนๆไม่ได้เก็บไม่ได้นั่น ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เก็บผลไม้ เดี๋ยวไปเก็บผลไม้ชิมดีกว่าเนาะ เดี๋ยวตะไบเสร็จจะพาเพื่อนๆไปเก็บผลไม้ชิมดีกว่าไปชิมผลไม้กันดีกว่าเนาะ แค่นี้แหละเพื่อนๆแค่พามาดูเฉยๆว่ายายตาก็ทำเป็นนี่ ไปทำดูนะถ้าใครไม่รู้ <laughs> สอนแต่ห้ามตะไบหมดทุกอันนะ ทำอันหนึ่งเว้นอันหนึ่งทำอันหนึ่งเว้นอันหนึ่งแต่แล้วต่อไปเราก็มากลับข้างด้านนี้ กลับด้านนี้เราก็ตะไบอันหนึ่งทำตะไบอันหนึ่งเว้นอันหนึ่งแต่มันไม่ใช่งานผู้หญิงแล้วนะผู้หญิงเรา <laughs> จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึง